สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ตอนนี้จะมารีวิวนะครับ จอมแหดอกบัว 12 เสานะครับ สีขาวนะครับผมหูเขียวนี่ครับ อันนี้มารีวิวก่อนส่งนะครับผม มีพี่เซียนแหนะครับ สั่งกันเข้ามานะครับ สั่งมา4จอมนี่ผมก็จัดให้ แจ่มๆเลยนะครับ หูก็จะเป็นเขียวขาวนะครับ นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นดอกบัวนะครับ ถักแข็งโป๊กเลยนะครับ เป็นจอม 12 เสานะครับ ถักแข็งครับ ลายตะขาบนะครับผม นี่เป็นไงครับ ใช้ได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แพ็คส่งแล้วนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะมี สินค้าตัวไหนมารีวิวให้อีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ